ภูมิใจนำเสนอมากน้องๆ <laughs> แปลง แปลงรถหนึ่งคัน ซึ่งมูลค่าก็หลักแสนเนาะ คันนี้เป็น Camry สองพันเจ็ด <coughs> ตอนออกมาก็มือสอง สามแสนกว่าบาท แล้วเราจะปล่อยสามแสนกว่าบาทให้ว่างเปล่าทำไมเล่า <laughs> และยุคนี้คนก็ มองการนอนในรถเป็นเรื่องปกติแล้ว เป็นการ camper ไปแล้ว เป็นการ camping ไปแล้วนะครับ อ่า พี่นะก็เลยดัดแปลงง่ายๆ โดยที่สภาพรถไม่เสียนะครับ ย้ำว่าสภาพรถไม่เสีย เอาไปแปลงได้ อ่ะ ทีนี้จัดการส่วนข้างหลังก่อน ข้างหลังเนาะก็ พัดลมหนึ่งตัว อ่า ที่เก็บรองเท้า อันนี้ก็เป็นที่เก็บเครื่องมือ อ่ะ แบ่งสัดส่วนดูนะครับ ตรงนี้เสื้อผ้า แล้วก็มีโต๊ะญี่ปุ่นเอาไว้ เอาไว้ยกเข้ายกออก นะ นี่ก็เป็นเสื้อผ้าอีกกล่องนึง เพราะตอนนี้ทำเป็นรถบ้านถาวร กึ่งถาวรดีกว่า ถ้ามีแขกมาก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ถ้าจะมีคนนั่งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวก อันนี้ก็ใส่เครื่องมือ นี่ก็ใส่ ชุดอาบน้ำ อ่า เห็นไหมครับ พื้นที่เหลือเฟือครับ มีที่เก็บเอกสารด้วย เหลือเฟือแล้วแต่เรา แล้วแต่เราจะแบ่ง อันนี้คือเอา เอาวัสดุเหลือใช้มาแปลง แต่ว่าแบ่งเป็นสัดส่วน ถ้าทำสวยๆนี่โอ้โห ทำลิ้นชักชักเข้าชักออก ว้าว เดี๋ยวระยะต่อไปค่อยๆนะครับ ข้างหลังนี่เหลือเฟือสำหรับเก็บอุปกรณ์ ยังเหลือช่องว่างอีกเยอะเลยเห็นไหม เพียบ <coughs> มันเป็นรถ เอ่อ ถือว่าเป็นรถ รถ รถเก๋งไซส์ใหญ่คันนี้นะครับ ทีนี้ ห้องนอนทำไงทีนี้ ห้องนอนก็ตรงนี้ คือ Camry เนี่ย มันเป็นรถ ตอนออกใหม่รุ่นนี้ก็เป็นตัว ตัว ตัว ตัวที่เป็น luxury เนาะ มันดีไซน์เบาะเขาเนี่ย ดีไซน์เบาะเขา ทำออกมาเพื่อการ การนอนเลยอะ <laughs> เหมือนเบาะบนเครื่องบินอะไรประมาณนั้นนะนะครับ กึ่งกึ่งเกือบจะ first class อะเบาะเขาอะ ถ้าเทียบกับเครื่องบินนะ ก็แค่นี้ครับ หาผ้าปูมา เอาสวยกว่านี้ได้นะ อันนี้พี่นะ ระลึกถึงแม่ถึงพ่อ แม่ยังมีชีวิตนะครับ ก็เอาวัสดุของพ่อแม่มา มาประยุกต์ใช้เป็นสิริมงคล ใครจะมองว่า ไม่มีมูลค่าก็ไม่เป็นไร มันมีมูลค่าทางใจกับเรา นะครับ เสร็จแล้วก็นิดนึง น้ำขาดไม่ได้ เนี่ย เดี๋ยวต่อไปจะทำเป็นเครื่องกรองไว้ในรถเลยนะครับ เครื่องกรองของ eSpring ทำได้สบายมาก อ่าส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็เขาจัดมาให้เกินพอสำหรับที่เราจะวาง เอออีกอันนึง เห็นมาในคลิปเฮ้ย work เว้ยเฮ้ย ก่อนหน้านี้ในกลิ่นในรถมันเยอะใช่ไหม เจอคลิปหนึ่งเขาบอกว่าคนคนสมัยก่อนอะ ซื้อรถมาใหม่ๆอะเขาสบู่มันตัดอย่างเงี้ย เฮ้ยได้ผลว่ะรถไม่อับเลยน้อง รถไม่อับเลย ดีมากๆแล้วไม่แพงด้วยทำอย่างเงี้ยนะ ตัดให้มันออกเงี้ยไม่อับจริงๆครับ อืมกินข้าวในรถก็ไม่อับ อ่ะที่เหลือก็แล้วแต่รุ่นรุ่นรถนะครับ ก็พยายามใช้พื้นที่ให้ เต็มที่ที่สุด ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมีคือพัดลม เดี๋ยวนี้ ของจีนโอ้ work ครับมอเตอร์เขาดีตัวเล็กกระจิตเดียวแต่รอบจัดมาก เนี่ยก็ร้อยกว่าบาทนะครับแล้วที่ดีคือนี่ครับใช้กับ power bank power bank ก็แนะนำให้เป็นของตัวนี้นะ แต่ว่าของปลอมระบาดนะหาดีๆหน่อย อีลูป อีลูปตัวสาม สามหมื่น มิลลิแอม รุ่น อี สองเก้า ตัวนี้ใช้ได้ทั้งคืน เปิดทุ่มหนึ่งถึงสองโมงเช้าได้สบาย ตัวนี้นะ แล้วแรงดีด้วย แต่ละแต่ละรุ่นก็พื้นที่ข้างในจะไม่เหมือนกันนะก็ประยุกต์ใช้เอา นู่น ก็มีอุปกรณ์อ๋อด้านหลังนี่ด้านหลังนี่ก็ จริงๆมันมีชุดชุดขายเลยนะเป็นชุดดึงตรงเนี้ย ทีนี้พี่นะแปลงเอา อ่าชอบใช้เชือก นะครับเอาไว้แขวนอะไรที่มัน ก็เพิ่มพื้นที่ใช้งานนะ ด้านหลังก็ยังเหลือบึ้ม นะครับ ทีนี้พี่นาทำสไตล์บ้านๆนะ เอาวัสดุเหลือใช้นี่แหละ ทุกบ้านมีแน่นอน อ่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้จริงๆก็นี่เป็นเครื่องมือทำงาน คอมพิวเตอร์หนึ่งตัวนั่งเทรด ดูเทรดที่ไหนก็ได้ อ่า ถ้ายกตรงนี้ออกหรือขยับตรงนี้ไปไว้ที่อื่นตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นั่งทำงานได้อีกตัวหนึ่ง อันนี้พี่นาก็เอากระดาษลังก็เหมือนไม้นี่แหละเตรียมไว้ทำบางสิ่งอย่าง นะครับ สาย Diy ครับสาย Diy เดี๋ยวก็มีเวลาก็ ตอนนี้ได้ layout แล้ว เดี๋ยวมีเวลาก็ค่อยทำให้มันเป็นชุดอ่าที่สวยๆนะฮะ ตอนนี้ได้ layout สำหรับ แปลงทำรถแล้ว แปลงรถเก๋งให้เป็นรถบ้านเออจะไป camper ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเพิ่มแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เดี๋ยวนี้มันมีแบตเตอรี่ที่แปลงเป็นสองร้อยยี่สิบได้แล้ว อ่าหลักร้อย นะครับ อ่ะทีนี้ไปดูฝั่งนู้น ตรงนี้ถ้าวางตรงวางเต็นท์อู้เพียบ ปิดแล้วนะ อ่าแล้วครับ ทีนี้ตัวนี้ไม่ไว้ทำอะไรเนี่ย ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานแต่ละรุ่นก็ไซส์ไม่เท่ากันนะครับ ถามได้ว่าทำยังไง ก็จะยกตรงนี้ มาวางไว้ตรงนี้ เห็นตรงนั้นไหม หนึ่งหนึ่งข้างแล้วก็อีกหนึ่งไว้กับคันเกียร์ตรงนู้น มันก็จะเป็นโต๊ะ อ่า สาธิตง่ายๆยังไงดี ไม่ต้องสาธิตเรื่องภาพเอาแล้วกัน เนี่ยยกตรงนี้ อันนี้ก็เป็นจอคอมอีกตัวหนึ่งเผื่อต่อจอสอง นะครับ พอมีแบตก็สบายแล้ว ยกตัวนี้ขึ้นด้านหลังสามารถวางจอสองจอได้เลย นะจ๊ะ แต่ละรุ่นก็ไม่ไม่เท่ากันนะครับ พอปิดรถเข้าไปปั๊บปังเอาละ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ทีนี้ ทำยังไงให้เปิดหน้าต่างได้โล่งใจหน่อยก็ใช่นี่ครับ นี่เป็น ผ้ากันยุงมีขายตามออนไลน์ทั่วไป work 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 ราคาไม่แพงแต่ work นี่ใช้งานจริงแล้วนะครับ ก็ใส่ไว้สามข้าง อ่า เวลาจอดก็เอากระจกลงเลย พวกแมลงไม่เข้าแน่นอน อ่ะ อยู่นะครับ มองข้างนอกก็เป็นรถ Camry เก่าๆคันหนึ่ง นะ ซึ่งกลายเป็นรถบ้าน ใครบอกรถเก๋งทำเป็นรถบ้านไม่ได้ ทำได้ นะ ถ้าเราจะนอนหลายคนเราก็ไป หาจุดกลางเต็นท์เอาเต็นท์มาเติมข้างนอก ทีนี้อนาคตนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นชุดเต็นท์ด้านหลังนี้ อนาคตอนาคตเนี่ย พื้นที่จากตรงนี้ จากตรงนี้นะ อ่า แล้วก็มาข้างหลังเนี่ย ทำเต็นท์นี่ตัวหนึ่งสบายสบายเลย เต็นท์ชนิดที่ว่าหักออกมาปั๊บวางได้เลย ใช้เวลาออกแบบกลไกแป๊บหนึ่ง นะ ก็มันก็จะมาวางด้านหลังได้ ตืดตืดตืด อ่า เวลาพับเก็บก็พับเก็บขึ้นไปได้เลย จะเป็น product ใหม่นะครับ เอาละครับ นี่แหละครับ ชีวิตสบายสบายสไตล์พี่นะน้องๆเอ๋ย ไปไหนก็ได้ตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอ่อปั๊มต่างๆเนี่ยเขาทำเป็น concept เอ่อเป็น camper หมดแล้ว ปั๊มต่างๆนะ สามารถจอดนอนได้มีทุกอย่างครบ เขาเปลี่ยน concept แล้วปั๊มโดยเฉพาะปตท ปตทนี่ concept นี่ชัดเจนมาก เป็นเอ่อ ถ้าของ พี ที ก็มีแม็กแคมใช่ไหม แม็กแคม นะฮะ ของปตทเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้ชื่ออะไรก็เป็นปั๊มเลยแต่ว่าคุณภาพปั๊มเขาแบบโอ้โห เขาทำสำหรับจอดนอนเลย เป็นจุดขายนะครับ ส่วนที่ทำงานก็ แมคโดนัลล์ ร้านคาเฟ่แบรนด์ทั้งหลายนะครับ สามารถเป็นที่ทำงานได้สบายๆเลย เราใช้บริการเครื่องดื่มเขาอาหารเขา ซึ่งเขาคำนวณเรียบร้อยแล้ว win-win ทั้งคู่นะครับ มันทุกนิดตอนนี้ถ้าเราทำรถเป็นรถนอนได้ก็ไปได้ทุกที่แหละ ทีถ้าเบื่อในรถก็รีสอร์ท รีสอร์ทดีๆราคาหลักร้อยยันหลักหมื่นเนี่ยมี ก็ไปจอดนอนสลับกับนอนในรถ ก็ใช้ชีวิต ทั่วประเทศได้แบบสบายๆนะครับ ไปกับคู่รักไปกับแฟนก็มันไปกันสองคนใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ก็เอาสิ เนี่ย ปรับขึ้นเขาก็นั่งได้และหาวัสดุปูสวยๆหน่อยถ้าอยากให้สวยนะครับ อันนี้ย้ำพี่นะเอา เอาของที่แม่ ทำสะสมไว้ มาใช้นะครับ ท่านอายุแปดสิบกว่าแล้ว เห็นไหมก็ได้นึกถึงแม่ ดูท่าทางยังอายุยืนอยู่แม่พี่นะครับ โอเคอ่ะจบคลิปด้วยคลิปนี้ เอาละน้องๆในทีม บี โฟร์ เอส สู้ๆนะก็ถึงเฟสที่พี่นะ จะใช้ รูปแบบการเทรดทำเงิน เอามาแบ่งปันละ นะ เงินทุนที่น้องๆลงทุนมาก็ จะได้ทยอยกลับคืนแล้วนะ งานงานหลักพวกเราก็ทำไปแล้วก็จัดเวลามาส่วนพี่นักก็จะเทรด นะครับรับเฉพาะชุดนี้นะเว้ย <laughs> เฉพาะเนี่ย มีใครบ้างตอนนี้ เอ่อ ท็อปโอ๊ต ต้นเสี่ยหมี นะครับ ชุดนี้นะชุดนี้นะเอาแค่นี้พอ ที่ลงทุนมาที่เลี้ยงข้าวพี่นะมาเดี๋ยวพี่นะ มาเทรดรอพวกเรา พวกเราจัดเวลามาเรียนรู้ก็มันก็จะบรรจบกันพอดีเนี่ยครับ การสร้างอาชีพค่อยๆปรับความคิดเป็นนักลงทุนนะมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกคนทำได้ อย่าล้มเลิกนะน้อง ความสำเร็จมาถึงแล้วนะจ๊ะ โอเค